สวัสดีครับผมดุลครับ วันนี้ก็อยู่กับครูกิตที่สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษานะครับ ตรงถนนวิภาวดีรังสิตซอยหกสิบสองกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็ ก็มีเสียงปืนดังเหมือนเดิมนะครับ เพราะเราอยู่ที่สนามยิงปืน วันนี้ปืนยี่ห้อรุ่นชนิดอะไรครับครูกิตครับ
SIG SAUER P สองสามเก้า ครับ นี่ SIG SAUER P สองสามเก้า
อ๋อครับ
เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
ครับ แล้ววิธีถอดครับครูกิต
วิธีถอดก็ระบบของ SIG ก็จะเหมือนกันทุกตัวครับ
เหมือนเหมือนเหมือนของซิกทั่วไปเลยครับครับ
ใช่เหมือนของ SIG ทั่วไปก็จะมีตัวกดล็อกตัวนี้อ่าขั้นแรกก็ถอดซองกระสุนมาดูความปลอดภัยของปืนปึ๊บค้างสไลด์ดูไม่มีกระสุนไม่มีอะไร
ครับ
ก็ดันสลักตัวนี้มาปึ๊บนี่เอง ดันมาสุดปุ๊บก็ ปล่อยกดสไลด์ไป ไหลออกมา
อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่ SIG ก็จะทำระบบคล้ายๆกันหมด
ครับกระบอกนี้ครูกิตเราก็ทำการล้างแล้วครับ
อ่าแล้วก็ถอดนี้มา
แล้วก็จะถามครูกิตก็คือจุดสำคัญในการที่เราจะหยอดตัวน้ำมันนะฮะเมื่อเราล้างทำความสะอาดปืนเสร็จแล้ว
อ่าตัวนี้ guide rod แยกออกมาก็ชโลมน้ำมันไว้บางๆหน่อย
จุดไหนบ้าง ครับ
เนี่ยครับมันเป็นสปริงเวลาสปริงมันวิ่งเข้าวิ่งออกจะได้ไม่เสียดสี แล้วก็ส่วนของลำกล้องก็เหมือนกันสังเกตว่าจะมีบ่ออยู่ มันจะมีบ่อเหมือนเป็นบ่อตื้นๆอยู่ตรงนี้ให้หยดน้ำมันลงไปหนึ่งหยด เพราะว่าเวลาลำกล้องมันวิ่ง อยู่ข้างในสไลด์ นะครับ ปึ๊บมันจะได้มาโดนน้ำมัน
ก็เหมือนกับซิกรุ่นอื่นๆนะครับเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกับ SIG แล้วก็ Glock เลยก็คือจะทำมาคล้ายๆหมดอ่าเราก็ใส่ guide rod เข้าไป guide rod กับสปริง เหมือนกันแค่นิดเดียว อ่าครับแล้วก็เหมือนเดิมครับหยอดลงไปในร่องสไลด์ ทางด้านซ้ายด้านขวาฝั่งละหยดหนึ่ง นี่เองปึ๊บ ก็ใส่กลับเข้าไปปั๊บตามร่อง ปึ๊บค้างสไลด์ไว้ ปึ๊บ แล้วก็ลงแค่นี้เอง
ก็ระบบเหมือนซิก
ใช่เหมือน SIG ทั่วไปตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับยิงได้ทั้ง double และซิงเกิล
อ๋อรุ่นนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็คือถ้าเราเหนี่ยวไกปกติสามารถยิง
อืม
double ได้หรือว่ายิงซิงเกิลก็คือนกจะง้าง อ่ายอดนิยมมากครับเมื่อก่อน SIG นี่ระบบนี้
นี่กระสุนใช้ขนาดเท่าไหร่ครับคุณกิต
ใช้ขนาด เก้ามิลลิเมตรเหมือนกันครับแต่ magazine เป็น
อ๋อนี่ก็นี่เก้ามมนะ
magazine เป็นแถวเดียว ก็คือจะบรรจุได้แค่แปดนัด ถ้าเทียบกับ Glock Glock ก็
อืม
magazine เป็นสองแถวนะ
อ๋อครับครับครับ
อ่า นั่นแหละครับ
อ๋อเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้
โอเคก็เสร็จเรียบร้อย สำหรับกระบอกนี้
ขอดูแมกกาซีนออกมาอีกครั้งครับครูกิตครับ
อ่าได้ครับแมกกาซีนอันนี้ครับ
แล้วเปรียบเทียบกับของก๊อก
ก๊อกครับ ของก๊อกเป็นสองแถวตัวนี้เป็นแถวเดียว
อ๋อถ้าถ้าเป็นตัว ซิกอีกตัวหนึ่งตัวที่ตำรวจเราใช้เยอะนั่นก็
ก็เป็นสองแถวเหมือนกันครับ
สองแถวเหมือนกับของก๊อกนะแต่ซิกตัวนี้เป็นแถวเดียวเลยนะครับ
ใช่ ปืนระบบรุ่นเก่าๆปืนสั้นส่วนใหญ่จะเป็นกระสุนแถวเดียว ก็จะบรรจุได้น้อย
อืม
เหมือนกับพวกโค
อ๋อครับ
เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็เหมือนกันก็เป็นแถวเดียว
อ๋อใช่ใช่ครับใช่เคยเห็นเป็นแบบนี้ โอเคครับสำหรับตัวนี้ SIG SAUER
P สองสามเก้า
E สองสามเก้านะครับที่ครูกิตเอามาแนะนำอันนี้เป็นปืนของ อ่าคนที่เข้ามาใช้บริการที่สนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้ครูกิตล้างกระบอกนี้กี่บาทครับค่าล้าง
ปืนสั้นหกสิบบาทครับ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับปืนสั้นหกสิบบาทนะครับสำหรับครูกิตตอนนี้ก็ขอบคุณครูกิตมากๆครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ